แกะทำไมครับ ขอเป็นความรู้ ก็นี่แหละแกะถึงได้ความรู้ไงครับ ถ้าไม่แกะเราก็ไม่ได้ความรู้หรอกครับ ตะกรุด ถามว่าถ้าไม่แกะเราจะรู้ไหมว่าเป็นของที่ไหน <coughs> ขนาดแกะแล้วยังไม่รู้เลยครับ แกะมาใช่ว่าเราจะรู้ที่ทุกดอกนะครับ บางดอกเราก็ไม่รู้ที่นะครับ แต่ถ้าแกะมาแล้วเป็นดอกที่รู้ที่ก็สบายครับ ลื่นปื๊ดเลยผมบอกให้ <coughs> สวัสดีวันจันทร์ฮาเลยนะ แกะมาสวัสดีวันจันทร์ฮาเลยนะ คือต้องบอกว่า บางดอกก็แกะมารู้ที่บางดอกก็ไม่รู้นะครับ แต่แกะก็ดีกว่าไม่แกะครับผมโคตรเก่าเลยทุกคน โอ้ยขาด เก่ากึกเลย ดอกนี้3 นิ้ว ดอกนี้3 นิ้ว <coughs> ใครเข้ามาแล้วก็หัวใจรัวๆเลยขอหัวใจรัวๆค่าวิชา หาดูโคตรยากอะ เฮ้ยอันนี้ยันอะไรอะสี่เหลี่ยม ยันตัวเลขเหรอ เลข3ดอกนี้ลงสูตรแบบตัวเลข ดอกนี้ลงตัวเลข <coughs> ส่วนใหญ่ลงยันแบบตัวเลขนี่เป็นการย่อยันนะครับ คือพระเกจิครูบาอาจารย์สมัยโบราณเนี่ยท่านลงเป็นเลข เพราะว่าการที่เราจะใส่คาถาทั้งบทลงไปในแผ่นตะกรุดบางดอกมันไม่พอนะครับ เขาก็เลยย่อด้วยการใส่ตัวเลขย่อเป็นตัวเลขนะผม <coughs> ดอกนี้เป็นตะกั่วครับ ดอกนี้เป็นตะกั่วนะ ฝั่งนี้มีจานไหม ไม่มีไหม <coughs> น่าจะจานฝั่งเดียว ทุกคนช่วยดูด้วยนะ น่าจะจานฝั่งเดียวนะครับ เฮ้ย หรือมีวะ <coughs> บางทีรอยจานอาจเลือนลางไปหมดนะครับ เพราะว่าเก่าเป็น100 ปีอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนมีรอยจานเลยวะ ดอกนี้ไม่ทราบที่นะครับ <coughs> เพราะว่าถ้าลงเป็นตัวเลขนะครับ ไม่รู้จะดูยังไง ดอกนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนอ่ะ โคตรเก่าเลย จานเป็นองค์พระตีนี่สิเห็นไม่ใช่ตีนะ ไม่ใช่ตี จานเป็นองค์พระ ไม่มีจานล้อมเลย ดอกนี้ลงยันตัวเลข <coughs> เหมือนเติบทุกคน ไม่รู้นะครับ ไม่ทราบที่ไหนนะครับ ใช่ ยากมากครับ ไม่รู้ครับ อย่างเงี้ยเราไม่รู้ที่ เพราะว่าท่านลงเป็นตัวเลขนะครับ ไม่รู้จะดูเป็นที่ไหนเลย แต่โคตรเก่า ต้องมี100 ปีขึ้น แต่ในตำราหลวงปู่ศุขมียันตัวนี้นะ ในตำราหลวงปู่ศุขมียันตัวนี้ ยันสี่เหลี่ยม ยันตัวนี้นะครับ ในตำราปู่ศุขมีลงนะครับ แต่ว่าดอกนี้เขาไม่เขียนอักขระเลยอ่ะ ไม่เขียนอักขระเลยนะครับ ดอกนี้ลงเป็นสูตรตัวเลขหมดเลยนะครับ เข้าใจยากดอกนี้ อ่ะไปดอกอื่นเลยครับ ไปดอกอื่นเลย ดอกต่อไป โอ้โหดอกนี้โคตรเก่าเลย <coughs> นี่ดอกนี้ แห้งแก๊ก แห้งอย่างกับไม้ดูเชือกข้างใน โอ้โห โอ้โหทุกคนดูนี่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  นี่ อันนี้เขาเรียกเชือกอะไรเชือกป่านเนาะ
ป่าน
ดูดิโอ้โหเชือกจะเป็นผงอยู่แล้วอะ ลักแดงแตกเป็นเกล็ดๆนะผม อือหือ อือหือ <coughs> อย่างนี้ถ้าไปเซอร์นี่เขาจะออกเป็นที่ไหนวัดหนัง
วัดหนัง
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราไปเซอร์ลายแบบนี้เขาจะออกเป็นวัดหนังนะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง แต่ถามว่าใช่หรือเปล่าก็ต้องไปแกะดู <coughs> ไปลุย มาครับ เฮ้ยอันนี้มีพอกผงวะเนี่ย อือหือบางดอกแกะมาไม่มียัน <laughs> บางดอกแกะมาเป็นยันล่องหน บางดอกแกะมาเป็นยันล่องหนนะทุกคน อือหือ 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 สะพานสูงตียากเพราะดอกใหญ่ไปนะผม ข้างนอกมีจานไหมมีจานไหมดูก่อน แต่ตัดมุมหัวท้ายด้วยนะ แต่เก่านะเนี่ย เก่านะเนี่ย เก่าไหม
เก่า
เก่านะ แต่ทองแดงเหมือนไม่เก่าเพราะว่ามันเป็นสุญญากาศไง โดนหุ้มรักอยู่ไง ไม่โดนอากาศ ทองแดงบางทีสีเหมือนใหม่เพราะว่าเขาโดนลักหุ้มเอาไว้อยู่ แล้วไม่โดนอากาศ ไม่โดนอากาศก็เลยทำให้คงสภาพของโลหะได้สมบูรณ์นะครับ แต่แกะง่าย ถ้าเก่าๆจะแกะง่าย โอ้ยต่อจิ๊กซอว์ก่อนแป๊บนึง <coughs> ดอกนี้ข้างนอกมีจานไหม <coughs> มีไหมมีไหม ตอนนี้ด้านนอกไม่มีจานเลย อันไหนที่ถ่ายรูปแล้วบ้าง เคยเจอบ่อยครับ มายาลาบสะกดทับใช่ไหม หลวงพ่อกุลวัดหลวงพ่อกุลวัดพระนอนครับ เจอครับ เจอครับ ตะกรุดไมยราบสะกดทับ โอ้โห ทุกคน เอาว่า <coughs> ถ้าลงกินเน็ตบุ๊กผมก็น่าจะเป็นคนที่แกะตะกรุดเยอะที่สุดในโลกอะนะครับผม <laughs> ผมน่าจะเป็นคนที่แกะตะกรุดเยอะที่สุดในโลกนะครับ เบอร์หนึ่งใช่ <laughs> แกะเยอะที่สุดแล้ว แกะมาเป็นหลายพันดอกแล้วนะครับ แกะมาหลายหลวงพ่อแล้ว อือหือ มาไปดูกัน ไปดูกัน ไปดูกัน ดอกนี้แกะมาเราจะรู้ที่ไหม ขอให้รู้ที่ <coughs> ดอกนี้เก่านะครับทุกคน โอ้ย เก่านะทุกคน ดอกนี้เก่า โอ้ย อือหือ อือหือ โอ้โห จานเพียบเลย เดี๋ยวนะ เช็ดก่อน ฝุ่น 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 ผ้าเปียกไปไหนหมด สักครู่นะครับ ใครรู้ที่ ใครมีความรู้รู้ที่บอกด้วยนะครับ เพราะว่าบางดอกผมแกะมาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม <laughs> เพราะว่าตะกรุดสมัยโบราณมีเป็นร้อยเป็นพันวัดนะครับ โอ้ ดอกนี้จานเพียบเลย เดี๋ยวนะ สักครู่ สักครู่ โอ้ ดอกนี้จานเพียบเลยเว้ย สักครู่นะ สักครู่นะ คล้ายๆยันต์พ่อคงเลย คล้ายๆวิรุณจำบัง
อุ้ย
<laughs> ใช่ไหม เนี่ยก็ดูดิ <laughs> เป็นตารางตารางไง สี่เหลี่ยม เอ้ย วิรุณจำบังเปล่า ดูดิ
ดูลายมือ ดูลายมือ
เฮ้ย ใช่เปล่า แข็งปักเลย ฉันมีเพียงหัวใจที่มันแน่นหนัก โอ้ย จุ๊บ โอ้โห แข็งปักเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่วิรุณ
ไม่ใช่วิรุณจะบัง อือหือ ที่พูดเรื่องอะไร คนฟังรักใคร มา หลวงพ่อทบผมมี จะดูไหมพ่อทบ พ่อทบไปไหนละอยู่นู้น ตะกรุดพ่อทบผมมี ให้ปากกลางใจผู้ใดก็ตาม ให้หลงมนตา ดวงใจให้ไปจากฉัน นี่ตะกรุดพ่อทบ หลวงพ่อทบวัดชนแดน แค่เพียงชื่อฉัน สอนพระรามประกลางใจพัน นี่ ดอกนี้ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ไม่ได้มีแผ่นเดียวนะ หลวงปู่จารเป็นหลายแผ่นเลยนะผม ปึ๊กเลยเพียบเลยเนี่ย หลวงปู่จารเป็นตับเลยนะผม อันนี้พ่อทบ <coughs> อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ย เดี๋ยวผมจับต้นชนปลายก่อนแป๊บนึง ไม่เคยเห็นยันนี้เลยอะ คือยันอะไรอ่ะ ลูกศรเหรอ เฮ้ย เป็นองค์พระแล้วมีลูกศรแทงแทงแทงออกมาเว้ย เคยแกะได้ยันแบบนี้
งง
ไม่ ผมเคยได้ยัน ผมเคยแกะมาแล้วเจอยันแบบนี้ แต่ลายมือท่านเขียนเร็วมาก ท่านเขียนวัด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 อะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อ๋อ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ยันต์นี้คุ้นมากเลยอะ เดี๋ยวนะ นึกก่อน ยันต์คุ้นมากเลย หลวงพ่ออะไรนะ ที่ท่านเขียน ท่านจะเขียนแบบนี้ ท่านเขียนนี้ ท่านเขียนแบบนี้ หลวงพ่ออะไรนะ เขียนแบบนี้ เขียนเป็นตุ๊กตาอย่างนี้ แล้วก็เขียนเป็นตุ๊กตาอย่างนี้ แล้วก็มียันต์งี้ แทงงี้ นี่อย่างนี้ ลูกศรงี้ แล้วก็มีลูกศรงี้ มีลูกศรอย่างเงี้ย แทงเป็นลูกศรน่ะ หลวงพ่ออะไรนะ นึกไม่ออก
ไม่คุ้นเลย
เป็นลูกศรน่ะ เป็นองค์พระแล้วก็เป็นลูกศรน่ะ นึกไม่ออกเว้ย พ่อคงเหรอ พ่อคงวังสับปะรดเหรอ เฮ้ย แต่ดอกนี้ลึกนะ ถ้าพ่อคงก็ต้องยุคต้นๆ เลยอะ
ก็ได้อยู่
ถ้าพ่อคงก็ต้องยุคต้นน่ะ เห็นไหม เป็นลูกศรเห็นไหม ไหนลองเปิดดูสิ พ่อคงใช่ไหม เดี๋ยวผมลองเปิดดูกัน <coughs> ยันต์หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส พ่อคงเหรอ พ่อคงมีลูกศรด้วยเหรอ มีไหม ไม่มีนะ มีไหม
ไม่มี ตัวอุ เวลาลง
เฮ้ย เดี๋ยวหาก่อน ไม่ใช่พ่อคง เนี่ยมีลูกศร เห็นไหม ทาง นะ ตัวนะ ตัวนะ เดี๋ยวนะ อิติอะติ นะ นะอะไรวะ นะ อิติโพ ติโห โหอะไรวะ โพธิเหรอ โอ้ วัตโต